ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมก่อนดีกว่านะครับอ่ะทีมแรกฝั่งของพี่นะครับแนะนำตัวด้วยค่ะ
ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ ฝั่งพี่โน้ตกันบ้างดีกว่านะคะ
ก็
สวัสดีค่ะ ค่ะ หล่อ ฮะ ตอนแรกก็นึกว่าหล่อที่ไหนนึกว่าหล่อจังเลยพี่ภูมิอะไรอย่างเงี้ยอ๋อหล่อหังกล้วยนะคะ
ลหังกล้วยนั่นเองนะครับสองทีมของเราในวันนี้เนี่ยจะมาถกเถียงกันนะหัวข้อน่าสนใจมาก
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของรักบนโลกไซเบอร์นะคะอยากรู้จังเลยค่ะว่าน้องๆคิดว่ารักบนโลกไซเบอร์เนี่ยเป็นรักจริงหรือว่ารักหลอกค่ะ
อืม เคยมีหนุ่มๆเนี่ยมาจีบผ่านไฮไฟเดี๋ยวยกมือขึ้นซิ
ไม่เคยมีหนุ่มๆมาจีบพวกเราเลยเหรอ
ออกจะหน้าตาดีทั้งโรงเรียน นะ จริงๆแล้วในโลกไซเบอร์เนี่ย
อืม
น้องๆจะมีสิทธิ์พบรักจริงได้มากน้อยขนาดไหน
วันนี้เราก็จะได้รู้กันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะอยากเชิญตัวแทนทั้งสองทีมนะคะขึ้นมาเลือกหัวข้อกันเลยดีกว่าว่าใครจะได้รักจริงหรือว่ารักหลอกค่ะ
อ่าเชิญหัวหน้าทีมนะครับปรบมือให้กำลังใจเพื่อนด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
นี่สเปคพี่เลยขาวสวยมวยเอ็กตัวเล็กดัดฟัน
เขินเขินแล้วเนี่ย
เฮ้ย เป็นกันหนักนะเนี่ย
เราจะมาลุ้นกันค่ะว่าแต่ละคนจะได้หัวข้ออะไรที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นป้ายนะคะถ้าพร้อมแล้วเลือกเลยค่ะ
เปิดเลยครับ
และแล้วนะคะทีมหล่อฮังกล้วยเชื่อว่ารักบนโลกไซเบอร์นะคะจะต้องมีรักจริง
ส่วนทีมไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอเฮ้ยเนี่ยนะครับได้หัวข้อรักหลอกนั่นเองนะครับ
รักบนโลกไซเบอร์เนี่ยเป็นรักจริงแน่นอนค่ะ เพราะว่าเวลาเราแบบเพื่อนๆเคยใช่ไหมคะแอบชอบใครบางคนแล้วเราไม่รู้จะพูดยังไงต่อหน้าก็พูดไม่ได้ก็อย่างเจอในเอ็มเนี้ยเราก็กล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ความรักอันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นแฟนกันอย่างเดียวก็ได้ มันอาจจะกลายเป็นแบบความรักแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเจอกันในเอ็มก็ทักกันเป็นไงบ้างเออวันนี้สอบตกกี่วิชาเป็นต้นนะคะ
อืม
รู้จักการวางตัวที่ดี เพราะว่าในคอมเนี่ยหน้าจอก่อนที่จะพิมพ์อะไรออกไปเราต้องคิดก่อนถูกไหมถ้าเกิดว่าเราพูดไปเลยเนี่ยมันอาจจะแบบมันเหมือนเป็นการฝึกใช้วิจารณญาณในการพูดอะค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ ตอนเย็นนี้เจอเธอ on M เมื่อไรแล้วเราจะแชทเลยไหมหรือต้องแกล้งแกล้งออฟไลน์ถึงดึงดึงขอบคุณค่ะ
ของทีมพี่ไม่แพ้อย่างแน่นอนเลย
อ่า
นี่นั่งเกาหัวแล้วเนี่ยทีมเนี่ยนั่งเกาหัวแล้ว
คนเรานะคะแบบว่าถ้าเกิดเล่นอินเทอร์เน็ตกันใช่ไหมคะเพื่อนๆส่วนมากเนี่ยก็ต้องการเพื่อนคุยใช่ไหมคะไว้แก้เหงา เวลาเราคุยกันนะคะ เพื่อนๆก็มองไม่เห็นว่าใจจริงเขาเป็นยังไงใช่ไหมคะเขาเนี่ยอาจจะมีความไม่จริงใจให้กับเพื่อนๆใช่ไหมคะถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะชอบเขาแต่จริงๆเพื่อนๆก็อาจจะชอบแค่ภายนอกของเขาเพื่อนๆยังไม่รู้ใจจริงของเขาเลยว่าเขาเป็นยังไง
พวกเราเนี่ยเล่นไฮไฟกันใช่ไหมคะทุกคนจะต้องมีไฮไฟค่ะ ก็จะมีแบบว่ามีผู้ชายเนี่ยเข้ามาจีบผู้หญิงใช่ไหมคะแล้วก็แบบสร้างภาพว่าแบบเนี่ยตัวเองเนี่ยหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จริงเนี่ยหน้าตาแบบย่ำแย่แบบตัวดำปิดปีนะคะ แล้วก็ไม่มีดั้งอย่างเงี้ยค่ะแบบแหนบอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมคะแล้วบอกว่าเติมแต่งใน Photoshop ทำให้แบบดั้งดูโด่งเรียวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าทำให้ตัวเองแบบว่าขาวผ่องดูแบบขาวเวอร์อะไรประมาณนี้ค่ะรักหลอกเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะ confirm เออรักจริงไม่มีแน่นอน
เป็นการ present ที่รวดเร็วมาก พี่ภูมิหายใจขนจมูกไม่ทันกระดิกก็เสร็จกันเรียบร้อยแล้ว
เขา
ไวจริง
เขาคัดเนื้อเนื้อ keyword มาแล้ว
ๆครับ เรามาถามความคิดเห็นของน้องๆที่นั่งอยู่ดีกว่านะครับ
ค่ะพี่ภูมิ
เคยแชทเอ็มเคยแชทไฮไฟอะไรกับหนุ่มๆบ้างเปล่า
ไม่เคย
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ เราเชื่อไหมว่ารักจริงเนี่ยในโลกไซเบอร์มันมี หรือว่ามันเป็นแค่รักที่หลอกลวง
เป็นรักที่หลอกลวง ไม่เจอหน้าตาใครแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไง
ใครบ้างไหมที่เคยมีประสบการณ์มีหนุ่มๆมาเจาะแจ๊ะด้วยในในไฮไฟว์มันต้องมีบ้างละนะ มีบ้างไหม
นี่ชี้ไหม อย่ากรีดดังมาก พี่กลัวลูกกระเดือกเรามันจะกระเด็นมา มันจะกระเด็นมากระแทกหน้าน้องเขา หนุ่มที่เคยมาเจาะแจ๊กับเราเนี่ยเป็นยังไง
ส่วนมากจะเป็นกระเทยกระเทยค่ะ
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
จริงค่ะ
เราคิดว่ารักในโลกไซเบอร์ จริงหรือปลอม
ปลอม
ปลอมแล้วทำไมครับ
ไม่เห็นหน้าไม่รู้จักชื่อ ไม่รู้จักอะไรทั้งหมดอะค่ะ มันก็ปลอมหมดอะค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร